บาทแรกแห้งงาน
ลุยกันไป
โอ้ย
เราควรระวังนะครับมือนะครับตรงนี้นะ หนุ่มเกษตรนะครับลองไปแล้วเล็บเกือบ นิ้วนะครับนิ้วเนี่ยเกือบไปกับเครื่องแล้วเนี่ยเครื่องตัวนี้นะครับอันตรายมากนะครับ ทำเราต้องมีสตินะครับต้องระวังไม่ต้องไปเอายื่นมือมาใส่นะเนี่ยอย่างเงี้ย นิ้วหนุ่มเกษตรเกือบ ไปแล้วนะครับผมเกือบแล้วเกือบแล้ว เหมือนความฝันเลยเจอแบบนี้นะครับผมมันดึงมันดึงเวลามันดึงมันดึงเข้าไปเลยนะครับเครื่องอย่างนี้ อันตรายมากควรระมัดระวัง
เป็นเดทได้ด่วน
เด็ดไอ้ด้วนเลยนะ
เดี๋ยวหาเป็นเจ้าพ่อได้วะ
<laughs> แล้วใครมาเนี่ย น้องแหม่มมาทำอะไร ฮะไม่มีงานมีการทำได้ไง
งานเยอะแยะค่ะ
งานที่ไหน ฮะ
แล้วทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะ
ฮะ
แก่น้อย
ไปเบิ้งเบียร์หน่อย ไปดูเบียร์น้อย
ไปไหนกันน้องผมเห็น เข้าป่า เข้าป่าเข้าป่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับสั่งไม้อย่างต่อเนื่อง <laughs> ไม้ถูกไม่แพงเราก็สั่งนะเดี๋ยวเราดูหญ้ากัน รู้สึกว่ารกมากนะครับ <laughs> ลูกน้องไม่มีอย่างนี้แหละ <laughs> ลูกน้อง เกาหลีก็ ขายของเสร็จก็ไม่มีเวลา นะครับงานเราเยอะมาก เดี๋ยว บอสจะด่า ดึงสักหน่อย หญ้าเยอะมากนะครับพี่ๆเพื่อน จะต้องมา จัดการใหม่แล้ว อ๋อ นี่เป็นไงทำไมใบไหม้ใบเสียวะ ให้น้องเขาเหม็น ใบเสีย ใบเหลืองๆก็ดึงทิ้งได้นะครับ ปลูกลงแปลงนะครับบางทีก็ ไม้มันปรับไม่ทัน ลงแปลง เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดู ดินแห้ง น้องก็เหม็น ว่างมาถอนหญ้าเรา วันนี้ดู อันนี้ก็จะเป็น ยางอินเดียนะครับจะเป็นลายแบบประมาณนี้ marble นะครับลาย marble นี่แหละนะครับเห็นไหม แบบนี้ก็เอามาปลูกนะครับปลูก มาอนุบาลนะครับ ประมาณสักเดือน2 เดือน น่าจะโตนะครับ เราเลี้ยงอนุบาล ลายสวยสวยนะครับ อีกแล้วนะครับ ผมสั่งจากประเทศจีนนะถ้ามาอย่างนี้นะครับ ผมแล้วก็ ศรีลังกาบ้าง อินโดบ้าง เอาอินโดไม่ค่อยสั่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกศรีลังกา จากสหรัฐ หรือจากประเทศจีน นะครับโอ้เยอะหลายกล่องด้วย มีอะไรน้องผมเห็น ส่วนคล้านี่ก็ <laughs> จะเอามาปลูกเหมือนกันนะครับ สั่งมาประมาณนี้แหละ ถ้าสั่งแบบจากที่ไทยอย่างนี้ได้นะโอ้โหคงจะดีนะครับ แต่ปัญหาก็คือส่งไม่ได้พี่เพื่อนนี้พร้อมไม่ได้ล้างรากนะครับ มาพร้อมเนื้อดินปลูกพิษมอสนะครับ ผม เนี่ยสั่งมาแบบนี้นะครับ สั่งจีนมาเกาหลีใต้นะครับ ได้เฉย แต่ว่า ถ้าไทยเนี่ยก็คือไม่ได้ มันไม่รองรับนะครับ พูดง่ายๆเขาก็คือเขาไม่รองรับ ไม้ประเทศไทยเราเลย นะครับ ไม่รองรับพวกสุขอนามัย พวกดินปลูกนะครับ ไม่หนุ่มเกษตรก็ไม่มี ความรู้เหมือนกันว่า หรือไม่มีไม่รู้ว่าเขา ทำไมเขาถึงไม่รับนะครับ ผมตอบไม่ได้เลย อันนี้หนุ่มเกษตรก็พามาดู นี่ก็สั่งมาเพิ่มนะครับ เพิ่มจำนวนไป มีอะไรบ้างน้องผมเห็นมีอะโลกาเซียไหม
ไม่มีมีแต่ฟิโล
มีแต่ฟิโล อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อใช่ไหมน้องผมเห็น
แม่นครับเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อ
แกะดูไหม
แจ๊กกันนะ อันนี้พิงนี่
ทิ้งอะไรอีก อันนี้1,200ต้น อันนี้1,128ต้น อันนี้ มาใหม่อีกแล้ว
นี่
มาไม่อี มาไม่อายนะครับผม
นี่เกลลี่นี่พิงคือพิงเซียดนี่
พิงมาอีกแล้ว
สีงามแต่หน่อยหรือเปล่า
พิงก็จะเป็นพิงของพิงคิงนะครับผม
เบิ่งลาย เบิ่งลาย
พิงคิงมาเบิลนะครับผมนะ
งาม
สั่งมาเหมือนกัน จะเป็นตัวเนื้อเยื่อ น่าจะใช่นะแต่ว่าก็ไม่ เขาบอกว่าคิงไหมน้องผมเห็นมีป้ายว่าคิงไหมถ้างั้นก็อาจจะเป็นตัวมาเบิลธรรมดา
เดี๋ยวผม ไม่มีนะ
ไม่มีก็จะเป็นตัวธรรมดานะครับ แต่ว่าอย่างเงี้ย เล็กๆก็สวยนะครับพี่บินเพื่อนลองปลูกลองให้โตกันมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง สั่งเข้ามานะครับ ไม้นะพี่บินเพื่อน หลังจากเราปลูกไม้เสร็จนะครับ เวลาตอนนี้ก็ เท่าไหร่หรอกี่โมงแล้วนี่5 โมง นะครับ 17 นาฬิกากับอีก 5 นาทีนะครับ จะปิดร้านแล้วนะครับ เราก็ต้องมาแจ้งให้ลูกค้านะครับ ผมประกาศไม่ประกาศอะไรนะครับ ผมแจ้งให้ลูกค้าเอาได้รีบเนาะนะครับ เวลาเราหมดแล้วนะครับ ปิดร้านนะครับ ไม่เกิน5 โมง 30 นาที นะครับ เสร็จขอปิด ผ้าม่านแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดสแลนนะครับ ผม ปิดสแลน กันแดดนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากพี่ๆเพื่อน ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย ให้ต้นไม้ได้รับแสงแดดบ้างเมื่อวานหนุ่มเกษตรก็เปิดสปริงเกอร์นะครับ ผมสปริงเกอร์ ม่านด้านนี้ก็จะเปิด นะครับ ลูกค้าก็เร่งกันแล้วเร่งไม้เร่งมือกันรีบปลูกนะครับ วัสดุดินปลูกฟรี นะครับ บริการฟรี เอาสามมีสามสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ฟิโลไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ไม้ พวก ส้มพวกอะไรนะครับ เรามีอยู่สามสูตร สามสูตรสี่สูตรเลยพี่เพื่อนนะครับ ผมให้ลูกค้าได้เลือก นะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกปลูกเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ไม้ผลไม้ดอก นะครับ คนที่ห่อนะครับ ที่จริงแล้วนี่ ทางร้านเราไม่ให้ห่อดินนะครับ เห็นลูกค้าเมื่อกี้ตักใส่ถุง ตักห่อแล้วก็จะเอา แอบเอากลับบ้านนะครับ ผมเดี๋ยว คงจะไม่ผ่าน <laughs> เพราะว่าพนักงาน นะครับ คิดตังค์คิดอะไรเขาคงเช็คนะครับผม <coughs> เป็นไงเนาะเมืองไทยเรานะครับ กระแสไม้เรานะครับ ช่วยกัน นะครับ กระตุ้นให้ ไม้ด่างเรานะครับ ไป ได้ยาวนาน จะ5 โมงแล้วมันจะหมดเวลาแล้วนะลูกค้ากำลังทยอยนะครับ ทยอยกลับบ้านกัน อืม โอ้ สดชื่นนะครับเห็น ไม้ดอกไม้ประดับเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายชนิดให้เลือกเลยพี่เพื่อน ไม้มงคลก็มีไม้ฟอกอากาศก็เยอะนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรให้ดูนะครับอัปเดตให้ดูเมื่อวานก็ ปลูกเนื้อเยื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็ ตัดไม้ทำไม้กันเหมือนเดิมนะครับตัดไม้ไว้จำหน่ายเหมือนเดิมนะครับมี อะไรหนุ่มเกษตรก็จะพยายามอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเป็น แรงบันดาลใจให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับได้ทำได้ดูไม้ได้ทำไม้นะครับผม ทำไม้ว่าต่างประเทศนะเขาเล่นกันยังไงนะครับเขาให้ความสนใจกับพวกไม้ด่างไม้ดอกขนาดไหนนะพี่ๆเพื่อน สำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ